อ่ะ มาเรียบร้อยครับ <coughs> มาครับ Cry Out ครับ เกม week 20 วันเสาร์เบรก2ครับผม จบไปแล้วอีก2คู่นะครับ <coughs> มา ลุยกันเลยแบบไวๆ แพรบ เฮ้ย เหมือนผมวันนี้ทำอะไรผิดป่าวะ ทำไม ต้องงี้นี่ โอเค <coughs> มาแล้วครับ 2 คู่ <coughs> โอเค มีอาการ <coughs> จามเล็กน้อย ขออภัยนะครับ <coughs> ไอมีเสมหะ ดื่มน้ำแป๊บนึง <coughs> อ่ะ มา ไบรตันนะครับ ไบรตันวันนี้ <coughs> เอ๊ะ เหมือนผมเห็นฟานเฮกที่เขาคุยกันว่าได้เดฟคอนเนาะ เดี๋ยวคงขึ้นนะ เดฟคอนมานะครับ ก็ฟานเฮกนี่น่าจบสัก 10 คะแนนป่ะ ดูกัน แฟนๆฟานเฮกเยอะ ขอดูฟานเฮกก่อนนะ ฟานเฮกนะครับ จบไปนะครับ 8 แต้มนะครับ 8 แต้มสำหรับฟานเฮกนะครับ ก็ได้เดฟคอนมานะครับ คาร์ดิโอกรูซัดไปเท่าไหร่ 9 แต้มนะครับ ไม่มีเดฟคอน แต่ได้โบนัสไปปลอบใจนะครับ อายารีโอ้โห ซัดตัวเดียว 12 นะครับ ทั้งเดฟคอน ทั้งยิง clean sheet อีกโบนัสอีก โอ้โห วุ่นวายเลย แฟนบุ๊กเก้นนะครับ ขวัญใจมหาชนอีกคนหนึ่ง เรียกว่ามหาชนที่ไม่ใช่ลาย่าแล้วกัน ก็แฟนบุ๊กเก้นนะครับ ก็ clean sheet โบนัส 1 นะครับ ก็วันนี้ไบรตันก็ 2-0 นะ ฟอร์มแกร่งนะครับ นะ คะแนนก็ข้างหลังนี่ชื่นมื่นนะครับ เดฟคอนไม่มีใครเอานะครับ 6 แต้มล้วน อ๋อ มีฟานเฮกคนเดียวได้นะ ที่เหลือไม่มีใครเอานะครับ กองกลางก็อายาลี่นะ ก็คงไม่ใช่ตัวที่เราสนใจเท่าไหร่ มิโตมะมาแล้ว <coughs> แต่ว่า blank นะครับ จอห์นนีจิโอรุตแต่ครับ อันนี้หลายคนน่าจะจับตามองอยู่ แทนมินเตไหมอะไรเงี้ยนะครับ ก็น่าสนนะ ผมว่า <coughs> น่าสนใจไม่น้อยนะครับ รุตแต่นะครับ วันนี้ก็ยิงไป 8 แต้มนะครับ ไม่มีโบนัสอะไรเลยนะครับ ยิงไปก็ 8 แต้มเฉยๆนะครับ คอสตูลาสจ่ายลูกหนึ่ง 5 แต้มนะครับ เบอร์ลี่ อันนี้เหี่ยวเฉาหมดเลย เหี่ยวเฉาไปหมดนะครับ 1-2-0 มีแค่นี้ 2-1-0 โทษที มีแค่นี้นะครับ เวลเบกลงมานะครับให้เจ็บใจเล่นนะครับ1แต้ม เดอะคอยเปอร์ให้เจ็บใจเล่นเหมือนกัน1แต้ม ปาสกาลกรอสมาแล้วนะครับลงแล้ว ไม่มีอะไรให้พูดถึงมากนะครับคู่นี้ ก็ดู stat นิดหน่อยแล้วกัน เผื่อมีอะไรพูด stat ก็ ที่มันเหมือนมันเล็กไปเหรอโทษที อ๋อผมว่าผมต้องยืดขยายนี่แน่ๆเลย นี่ไง ยืดนี้ออกเอ้ย อย่างนี้ดีกว่า โอเคก็คอสตูลาสก็ได้ไปมากสุด นะครับ นอกนั้นก็ อายาลี่แต่ก็เนี่ยอย่างที่บอกคือคงไม่ใช่ตัวที่เราสนใจเนาะ แต่ก็น้อยมากนะครับยิงได้ก็จริงเนี่ยโหแบบ ลูกยากมากครับ 0.06 อ่ะ ยิงเข้าไป นะครับอ่ะไปกันต่ออีกคู่หนึ่งครับมาแล้ว New Year New Wolf นะครับ Wolf Hampton ครับ 3-0 คูณสวัสดีปีใหม่ นะก็หลังจากที่ ไปเจอปีศาจแดงมานะครับ คุณย่าปลุกมา ปลุกวูฟขึ้นมานะครับ 3-0 วันนี้เต็มอิ่มนะครับไม่ไว้หน้าเวสต์แฮมอะไรทั้งสิ้น นะครับ โคเซซาครับ clean sheet ในรอบ ไม่รู้กี่ปีนะครับผู้เล่นก็เอาว่า clean sheet แรกมั้ง นะมอสเกล่าบูเอโนเครชี่นะครับโอ้ เต็มเต็มนะครับ ทัชชัวนะครับ บูเอโนนี่ได้จ่ายด้วยลูกหนึ่งนะครับ กองกลางเนี่ยโอ้โหมันจัดนะครับ ก็อย่าลืมไปดู คนนี้นะครับมาเน่ ครั้งที่แล้วเจอลิเวอร์พูลด้วยแต่ไม่ยิงนะครับเกรงใจ กลัวยิงทีมเก่านะครับก็ ไม่ยิงไปมาเน่นี่คือ วันนี้ก็ ไม่ย่อยนะ ไอ้นี่นะเขาเรียกอะไร86 นาทีนะพี่น้อง คือตอนแรกเราดู minute เขาอยู่ นี่ไง กองหน้า 4.5 นะครับ 90 90 85 โอเค ใช้ได้นะครับ ยิง1จ่าย1ด้วยเหรอ จริงไหมเนี่ย จริงไหมเนี่ยยิงจ่าย1เลยเหรอ เฮ้ย พูดเป็นเล่น พูดเป็นเล่นนะ เฮ้ย พูดเป็นเล่นนะ โอ้12 แต้ม7 บวก 2โอ้เกือบได้เดฟคอน โอ้นี่จะได้เดฟคอนมากกว่า14แล้วอะ โอ้12 แต้มครับ มาเน่ อย่าลืมไปชมกันนะครับมาเน่ มาแน่บอกเลยอย่างนี้ ดู stat ดิ วางฮีชาอันดับ1ครับ ยอนอาริแอส มัตทิวส เฟอร์นันเดส นะครับ แล้วมาเน่ผมไปไหนอะ มาเน่ โอ้โห มาเน่แม่ง ใช่ปะเนี่ย มาเน่ 0.07 7% ยิง 4% เข้า แอสซิสต์ 3% เข้า my god เชี่ย โหดเกินไป เอาไว้ว่าอาจจะแบบล้มในเขตโทษอะไรอย่างงี้มั้ง ได้ไปอย่างนั้นหรือเปล่า แล้วก็ได้วางมายิงให้ อาจจะอย่างนั้นครับ ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน ไม่ได้ดูนะครับ เอาเป็นว่าเก็บมาเน่ไว้ในอ้อมใจก่อนนะครับ เอ้ย มาเน่ไว้ในอ้อมใจก่อน ส่วนฮวางก็ 61 นาที โอ้โห เสียวมินิทนะครับ 61 เปลี่ยนใครมาลง สแตนลาเซน สุธิรักษ์ มาลงนั่นเองนะครับ ส่วนเวสต์แฮมก็ซึมไปเลย โบเว่น ปาเกต้าก็ไม่มา อะไรก็ไม่รู้นะครับ ก็ 3-0 ครับ แล้วชนะเวสต์แฮมด้วยไม่ใช่อะไร ตอนนี้ table เป็นไงครับ ดูหน่อย นั่นไง มาแล้วไง จี้มาแล้ว โอ้โห จี้แบบ จี้ไก่มากเลย 6 แต้ม โอ้โห ตอนนี้เพดานคือ 18 ต้องชนะประมาณ 4 นัดอะ โอ้โห ถึงจะไปเหยียบฟอเรสต์ได้ ก็ยากอยู่ครับ วูฟ ตามสถิติก็เท่าไหร่อ่ะ จะหลังท้ายวันคริสต์มาสอ่ะ มีโอกาสตกชั้นสูงครับ อ่ะ ไปครับ มานี่เลขจุดโทษครับ นี่ ขอบคุณครับ คุณแจสเปอร์ แปลว่าได้ไปนะครับ โอเค อ่ะ มากันต่อที่รายชื่อ แค่รายชื่อนี่ผมก็ง่วงแล้วเนี่ย รายชื่อของบอร์นมัธกับอาร์เซนอลนะครับ ไม่ต้องบอกก็รู้ว่ามีเซอร์ไพรส์นะครับ เอาบอร์นมัธก่อน บอร์นมัธก็ <coughs> ไม่มีอะไรพิเศษนะ ฮิลมาแทนดิกิเต้นะครับ ที่เหลือก็เดิมๆนะครับ เซเมนโยยังมาอยู่นะครับ ออกสตาร์ทในวันนี้นะครับ อีวานนิวสันออกสตาร์ทนะครับ ฝั่งของอาร์เซนอลนะครับ หายังไงผมก็ไม่เจอนะครับ ไม่เจอว่าซาก้าสตาร์ท my god ไปไหนไม่รู้ครับ น่าจะพักนะ ก็สำหรับบุกโยซาก้านะ น้องบีนะครับ แฟนปืนด่าทั่วอินเทอร์เน็ตนะครับ ก็ส่งไปพักนะครับ วันนี้ มาดูเอเก้มา เล่นขวาแทนนะครับ แล้วก็กูคิดว่าส่วนใหญ่คิดว่าส่วนตัวผมคิดว่าเขาพักตัวเฉยๆนะ ก็เดี๋ยวถ้าไม่ไหวจริงก็คงเดี๋ยวมาครับ สำหรับบูกาโยซาก้า แต่ถ้ากินนิ่ม ก็คงพักยาวนะครับ รอมานัดหน้าเลยอะไรอย่างนี้ นะครับ โอเค นอกนั้นก็เดิมๆ หมดอารมณ์จะพูดนะครับ คาราฟิโอรี่ไม่มานะวันนี้ ยังไม่มีชื่อด้วยนะครับ โอเค อ่ะ มา อ่านคอมเมนต์ดีกว่า สวัสดีครับ สวัสดีครับ คุณอาชิ สวัสดีครับ ซาก้าทอสซานั่งพัก นั่งพักไปแล้ว ทอสซาไม่มาด้วยนี่ใช่ไหม ทอสซาเหมือนหายไปเลยปะ ออกมาอยู่ สำรอง โอเค พักครับ พัก น่าจะคิดว่าเอาอยู่นะ ที่ไม่ยอมจัดเต็ม คิดว่าน่าจะเอาอยู่ ถ้าไม่อยู่ค่อยว่ากัน สวัสดีครับ คุณอาเนีย สวัสดีครับ กาเบียล โขก2นอนล้างจากฝูงต่อ จัดไป อนุมัติ วันนี้แก๊กได้ออกสตาร์ท แทนทอสซา แต่เสียดายครับ อยากเห็นเอเซ่มากกว่า อ๋อ แก๊กเหรอ แก๊กคือใคร แก๊กคือใคร แก๊กคือใครวะ มาร์ติเนลลี่เหรอ แก๊กคือมาร์ติเนลลี่เหรอ แก๊ก มาร์ติเนลลี่ กาเบรียล มาร์ติเนลลี่ ไม่รู้ แก๊กคือมาร์ตี้ใช่ไหมโอเค ใช่ อยากเห็นเอเซ่เหมือนกันครับ Morning I'm shocked Saka is dropped I want keep selling Saka อ่ะได้ครับ ก็ถ้า ดูแล้ว ถ้ามันขึ้นอยู่กับ minute ของพาเมอร์แล้วเนี่ย ถ้า minute พาเมอร์มั่นคงเมื่อไหร่ก็ไปกัน ไปเมื่อนั้น ครับ ได้ครับ โอเค พลาดเลยครับ เอามหาเทพเข้าแทนเดียโก้ รับไปจุกๆ1 point ใครอ่ะ มหาเทพคนไหนอ่ะ มหาเทพไหน <coughs> มหาเทพคนไหน1 point นึกไม่ออก มหาเทพ1 point ดูกัน ไม่เป็นไร เดี๋ยวซัวเสียเวลาเพื่อน คิดว่าน่าจะเป็นกองหน้าสักคนหนึ่งเนาะ อาจจะเป็นโบเว่นหรือเปล่า มหาเทพไม่รู้ใคร คุณสิทธิเกียรติพิมพ์ไมคีนะครับผม ตัวลุกไบรตันผัดกันลงผัดกันยิงเดาทางยากวูบวาบ น่ามีสักตัวรุดแต่นาทีเยอะขึ้นเรื่อยๆ ยิง2ส่ง4ก็น่าสนใจนะรุดแต่ผมว่า รุดแต่ก็เป็นตัวที่ อาจจะน่าตั้งความหวังมากสุดละในไบรตันแต่ว่าก็ผมเข็ดแล้วแล้วกัน ตอนมินเตผมก็ ทีนึงละ แบบไม่อยากใช้ไบรตันนะ เอาเข้ามาก็ ใช้ไปเท่าไหร่ 5-6 เกมอ่ะ โอ้โห ไม่ไหวละ ไปละ โบเว่น happen to get Defcon ใช่ไหม โบเว่นนะครับ น่าได้นะ เห็นคุยกันว่าได้ อ๋อ เออว่ะ โบเว่นก็ไม่ใช่แต้มเดียวนี่ว่ะ ก็ไม่ได้เดฟคอนเลยเนาะ <coughs> ได้ครับ โบเว่น เดฟคอน 13 ครั้ง สบายสบาย มหาเทพแต้มเดียวนี้ใครวะ กองหน้าเนี่ยเหรอ ไม่ออกเลยครับ โอเดหรือไลท์ไปซูบิเลยครับ ไม่ไปนะ อ๋อ โอเดหรือไลท์หรือไปซูบิเลย อ๋อ คิดว่าไลท์น่าจะดี <coughs> น่าจะดีไหมวะ น่าจะดีนะ เดี๋ยวต้องดูว่าโอเดกามันมาแย่งไอ้ฟรีคิกของไลท์บ้างไหมอะไรเงี้ย แต่ถ้าไม่แย่งผมคือถ้านะตอนนี้ผมว่ายังไงไลท์ก็น่าจะโอเคกว่า โอเคสุดอะไรเงี้ย รุแต่1เม็ดพอกับชุมชัวนี่ไง8แต้มไหม สบายสบาย ตัวลูกหมาป่าน่าสนไหมครับ เล่นโชว์ของ เผื่อมีทีมมาซื้อ สนก็สนมาเน่คนเดียว 4.5 คุณประเสริฐบอกว่าเอาใครลงแทนมินเตดีครับ เอาใครแทนดี <coughs> เมื่อกี้เบรกแรกเรามีคุยกันเรื่องนี้ไปรอบหนึ่งก็ ผมว่าตอนนี้คนที่เข้าตาสุดแน่ทาวเนีย นอกนั้นผมก็มีนั่นแหละ ปาเกต้า ทาวเนีย อันนี้ตามราคานะ ปาเกต้า ทาวเนีย เลเฟ อะไรเงี้ย พวกตัวที่มีจุดโทษอะ รุดแต่อย่างเงี้ย อาจจะได้ครับ ผมมีเฟอร์บุเกนมันเซฟฟรีคิก นาทีสุดท้ายอีกเซฟหนึ่งร้องเรียนได้ไหม <laughs> ร้องเรียนได้ไหมเหรอ ก็ได้แหละนะก็ไปลองทวิตเตอร์ที่พรีเมียร์ลีกครับแล้วก็จัดไปเลยครับ มานี่เรียกจุดโทษครับโอเคขอบคุณครับ นี่ไงพ่อหมาบอกมาเน่ไปดิ มานี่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 ไปดิ คุณธีรวัฒน์บอกใส่ซาก้ากับตาน้ำตาจะไหลโอ้โห ไม่มา diff วันนี้มัน diff วันนี้วันโดน drop ดิ อย่างงี้ก็ไอ drop ดิ โอ้ เอาไม่แน่ครับรอเผื่อแบบ ถ้าอาร์เซนอลนำไปสัก 3-0 แล้วก็ซาก้าพักเลยกลับบ้านอาบน้ำได้เลย ก็เป็นไม่ได้ครับเป็นไปได้อยู่ รอลุ้นยังไม่จบอย่าเพิ่งเศร้าไปก่อนนะครับลงมาจะยิงได้2ลูกก็ได้นะครับ เห็นไรชูก็ง่วงเลยครับทีมซาก้าผมง่วงนะพี่โน้ต เจอเข้าไปนี่ผมเซ็งเลย อ๋อมหาเทพเวลเบก อ๋อโอเคเวลเบกได้แต้มเดียวไว้โอเค นี่ผมไม่ได้ยินคำนี้นานมากนะมหาเทพเวลเบก เวลบีซีอุสอะ เจเคซุสเนี่ยมหาเทพแบบเทพแบบ LNW นะ อ๋อแก๊กคือมาร์ตี้จากเพจนอนอ๋อ โอเค โหเพิ่งรู้โอเคขอบคุณครับ มหาเทพเวลบิอุสครับโอเค ขอบคุณครับพี่โน้ต พระเอกไม่ต้องลงมากมากนาทีทำแต้มได้ถูกต้อง ไม่แน่น้องบีลงมาแต่ทำแต้มได้ก็ได้ครับอย่าเพิ่งเศร้ากันไป นะครับ ตอนนี้เลงการ์เนอร์ของเอเวอร์ตันแทนมินเต ก็ได้ก็โอเค fixture ง่ายทาวเนีย fixture ว่ายากไปโอเคก็ได้ครับ ชอบก็จัดไปเลยครับ ผมที่ยังไม่ขายไรซ์ กำลังยิ้มที่ได้ลงที่ลงแล้วสักการนั่งโอ้โห โหดร้ายมาก นะครับ ก็สบายแหละไรซ์นี่คือเข้าข้อไปแล้ว นะครับก็ถ้าหายแล้วยังไงก็ คงต้องกลับมาพิจารณาไรซ์อย่างที่บอก แล้วก็เดี๋ยวดูพาเมอร์ด้วยพาเมอร์เป็นไง นะครับ อาจจะมี move ใหญ่ไม่แน่ใจเดี๋ยวรอดูอีกทีแล้วกัน ว่าจะยังไงครับ โอเคก็ประมาณนี้ โอเคเดี๋ยวอีก15นาทีคู่อาร์เซนอลน่าจะเริ่มครับซึ่ง ผมอาจจะอยู่ไม่ถึงนะ ตอนนี้ผมง่วงแล้วแหละ นะครับโอเค ก็เดี๋ยวนั่งทำงานไปเรื่อยถ้า ทำงานเสร็จแล้ว ไหวก็มา ไม่ไหวก็นอนอะไรเงี้ย แต่บอกทุกคนไว้ก่อนว่า น่าจะไม่ได้มาเบรกสุดท้ายนะครับ น่าจะเข้านอนก่อน ประมาณนี้ครับทุกคนพอดีพรุ่งนี้ผม มีภารกิจที่โบสถ์ตอนเช้านะครับ โอเค ไปแล้วทุกคน ไปแล้วครับ บ๊ายบายครับผม